ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามา one day trip กันที่หัวหิน ต้องมองเราทำไมอ่ะ เราก็แต่งตัวแบบเบาๆ จะไม่พูดอะไรกับเพื่อนๆหน่อยหรอ กินแซ่บ ไว้นี่แหละ แหม ไม่ตัวสะอาดเอี่ยม ที่ขาดไปไม่ได้ก็คือมากับน้องสาวนะคะที่แสนดีของเรานะ วันนี้จะพาไปตะลุยคาเฟ่หัวหินนะคะ อัปเดต สองพันยี่สิบห้า เนอะมีคาเฟ่เด็ดคาเฟ่ปังคาเฟ่ไหนบ้างนะคะ ที่จะพาทุกคนไปทำคอนเทนต์ถ่ายรูปกัน อยากรู้ว่ามีที่ไหนตามไปดูกันเลยเย้
ที่แรกพามาที่ดริปริมเล ร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ในพื้นที่โรงแรมวีรันดาลอจค่ะ
ได้มาแล้วนะคะเนี่ยเราสั่งเป็นลาเต้เอามามาเป็น <laughs> เป็นเอสเจน
เย็นนะคะเพื่อน
อุ๊ยสกปรกกันตั้งแต่เช้าเลยพกกันมาชุดเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นปุบปับทริปเนาะ
ถึงจะเป็นร้านกาแฟเล็กๆ แต่ก็มีที่นั่งและมุมถ่ายรูปเยอะมาก บรรยากาศดีเหมาะกับการนั่งชิลสุดๆ จิบกาแฟอร่อยๆ ไปพร้อมกับชมวิวทะเลคือที่สุดแล้ว แถมที่นี่เป็น pet friendly พาน้องหมาน้องแมวมาได้ค่ะ
โอเคเมื่อกี้ถ่ายรูปได้มุมหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายมุมนี้ มีเฟื่องฟ้านะคะ ที่โปรดปรานของมอมอ ผู้ชอบเฟื่องฟ้า จะแจงมุมก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บมาฝากนะ มาถ่ายตามกันได้ โอเคแป๊บเดียวนะคะ ได้รูปมาแล้วสองมุม เอาเพิ่มไหม พอแล้วค่ะ ไปที่ต่อไป หรอก็มีมุมที่น่าสนใจอยู่นะคะเผื่อเพื่อนๆมาเนาะเป็นไอเดียในการถ่ายได้นะคะ ที่ดิบริมเลนะ วันนี้ก็จะพาไปคาเฟ่ จุกๆเลยนะคะ ที่หัวหินเนาะไปที่ไหนกันบ้างก็ติดตามดูได้เลยนะคะ ทุกคนมีมุมนี้น่าสนใจนะคะ ก่อนจะมูฟไปอีกที่หนึ่ง เป็นมุมตรงนี้ ตรงที่จอดรถเลยค่ะโอเคเราจะไปเก็บภาพก่อนไป
มาต่อกันที่ชาพลูคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทค่ะ มาถึงก็ตรงมาสั่งเครื่องดื่มก่อนที่จะไปหามุมถ่ายรูปกัน
โอเคสั่งเครื่องดื่มแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาที่นั่งรอถ่ายรูปอุ้ยทุกคนมันมาแล้วนะคะ สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่อยากให้ฝนตกฉันบอกแล้วว่าฝนมันจะตก
แต่อย่างไรก็ได้รูปนะ
คนมองเราทำไมอ่ะเราก็แต่งตัวแบบเบาๆมันใส่ชุดเบาๆปะ
ก็ปกติ ไม่ได้แรงเพิ่งเห็นว่าเปลี่ยนเป็นรองเท้าบูท ก็เต็มอยู่ไม่ต้องถ่ายตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครมาจองนะคะ เราต้องรีบถ่ายก่อน วันนี้ฟ้าโปร่งสดใสมากเลยค่ะเพื่อน
โอ้โห
ๆ นี่ค่ะมุม signature นะคะ อ้าว
Signature Corner
คาเฟ่ตั้งอยู่ในโรงแรมชมคลื่นหัวหิน เขาตกแต่งแนวสวนน่ารักน่ารัก มีมุมให้ถ่ายรูปทำคอนเทนต์เยอะมาก
ไม่ได้รูปเลยนะทุกคนเราต้องเข้าไปก่อน
วันที่เราไปมีพายุฝนนิดหน่อย ท้องฟ้าเลยไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พยายามหามุมถ่ายกันสุดๆ ไหนๆมาแล้วอะเนอะ
ในขณะที่ทุกคนหนีกันหมด <laughs> เราไม่หนีนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ โอเค ไม่รู้จะได้รูปไหมนะทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปที่ต่อไปหรือเปล่านะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะตอนนี้ต้องนั่งพักก่อน ถ่ายรูปต่อไม่ได้แล้วอะที่นี่มุมถ่ายรูปเยอะ เสียดาย เดี๋ยวจะนั่งรอ เพราะว่า ทำอะไรไม่ได้นะคะ โอ้ยมุมนี้มันสวยอ่ะ แต่ดูลมดีอือ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ถ่ายตรงไหนก็จะถ่ายไปก่อนนะคะ แล้วส่วนน้องสาวถ่ายมุมบนโต๊ะนะคะ ตอนนี้เรามีความคิดที่ว่าถ้ามันลมแรงแต่ว่าไม่มีฝนตกลงมา มันก็ยังโอเคนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เรารอปิดไฟ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมุฟไปอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บรูปเพิ่มเติม เป็นไฟมาแล้วนะคะแต่ว่า จะหมดแล้วลืมถ่ายสรุปว่าเราจะนั่งกินจนกว่ามันจะหมดแล้วเดี๋ยวค่อย move ไปแล้วกันเติมพลังหน่อยฝนมันแค่ลงเม็ดนะคะทุกคนแต่ว่าลมแรงมาก จะไม่พูดอะไรกับเพื่อนๆหน่อยหรอ
กินแซ่บ
โอเคค่ะเสร็จสิ้นภารกิจที่ชับพูแล้วนะคะเดี๋ยว move ไปอีกที่นึงดีกว่าก่อนที่ฝนจะตกแรงนะคะไม่รู้มันจะตกแรงไหมตอนนี้แต่คือลมแรงมากน้องสาวเป็นไงคะ
ไม่ได้รูปแน่เลย
อ่อม ออกมาแอร์คือได้อยู่นะคะเดี๋ยวได้มุมไหน
ได้อยู่เท่ากับ
<laughs> ได้มุมไหนก็เดี๋ยวจะแปะให้ดูเหมือนเดิมนะคะโอเคเดี๋ยวไปอีกคาเฟ่นึงดีกว่านะคะว่าจะได้รูปปังๆไหม สู้ๆ
ไปต่อกันที่ซาลูนเดอะพาสคานีเป็นคาเฟ่และห้องอาหารที่ตั้งอยู่ภายในรีสอร์ทเดอะพาสคานีโดดเด่นด้วยการตกแต่งสไตล์ซานโตรินีค่ะ
เริ่มแล้วนะคะ ฉันถ่ายให้เธอก่อนไง
แล้วนั่งตรงไหนได้หรือว่าต้องตัวนู้น
ต้องตัวนี้ มาแล้วนะคะอาหารที่เราสั่งอันนี้เป็นสปาเกตตี้นะคะอะไรสักอย่างแล้วก็ ซีซ่าสลัดนะคะ พูดว่า
ขอจะไปมัมมัมก่อนนะคะ
ไม่ขอตัวไป eat eat ก่อนนะคะหิวมากนะคะ ขอบคุณนะ น้องสาวที่แสนดี โอเคค่ะกินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถึงเวลามาถ่ายรูป ที่มุมยอดฮิตของที่นี่นะคะเดี๋ยวเอาภาพมาฝากกันนะคะ
มุมยอดฮิตของที่นี่ก็ต้องถ่ายกับต้นเฟื่องฟ้าค่ะ ด้วยโทนสีที่พักเป็นสีฟ้าขาว ตัดกับดอกเฟื่องฟ้าสีชมพูสดใส แล้วดูสบายตามากๆ คือเห็นในรูปรีวิวแบบไหน ของจริงมาเห็นก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ตรงปกสุดๆ
เสร็จสิ้นภารกิจนะคะที่คาเฟ่ที่สามแล้วนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยน mood เป็น feel ไปชายหาดกันบ้างนะจ๊ะ ทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นเลยเหรอ
ตื่นเต้นไหมแต่ว่าเราเพิ่งกินกันอิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเขาแมวเอาปองปองเลยปองปองเจอกันที่
หาดทรายน้อยค่ะ
โอ้ยบอกทำไมเล่า
เอาก็คิดว่าไอ้นี่อ่ะอุ้ยตัวตัวเหนอะหน่ะ
โอเค คิดไว้นี่แหละ แหม ไม่ทั่วสะอาดเอี่ยมเหนอะอะไรไม่เหนอะค่ะไม่เหนอะค่ะ
เหนอะ เหนอะแช่
อย่ามา fake news นะคะคบไม่ได้ ถึงแล้วนะคะหาดทรายน้อยแปลงร่างเปลี่ยนชุดกันอีกแล้วมาทะเลก็ต้องมาเหยียบหาดทรายนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะไปหามุมถ่ายรูปก่อนนะคะจะจัดแจงนะแล้วเอารูปมาฝากทุกคนนะคะมาถ่ายตามกันได้เลยเราจะเดินไปตรงนู้นกันนะคะ
เราควร
โอเคค่ะเพื่อนเพื่อนเมื่อกี้เรา <laughs> เมื่อกี้เราลื่นอะ น่าถลอกนิดหน่อยนะคะใครมาก็ระวังด้วยนะจริงๆ
นิดหน่อยเหรอ
จริงๆได้แผลมานะคะนิดนึงก็เจ็บอยู่นะทุกคนเดี๋ยวไปหายาทาก่อนนะคะ สู้ค่ะ สู้ไหมเธอต้องพูดแล้วจังหวะเนี้ย
เดี๋ยวดูทางก่อนเถอะมันแย่
เธอต้องพูดแทนฉันสิเธอเป็นห่วงฉันไหม
ต้องสู้นะคะ ต้องสู้ค่ะ
ไม่รู้ได้รูปเปล่านะเมื่อกี้ก็ยังฝืนถ่ายอยู่เนาะ ไหนๆมาแล้วนะทุกคน โอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะซื้อยามาทาที่แผลแล้วนะนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวก็หายแล้วก็จริงๆตอนนี้เรามีแผนจะไปขี่ม้าแต่ว่าฝนตกนะคะวันนี้อะไรก็ไม่เป็นใจเลยไม่เป็นไรนะคะยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อไปด้วยนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเธอมือปิดให้หน่อยเธอมือปิดให้หน่อยเอามือปิดกล้องให้หน่อย